สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง film twenty ช่องนี้มีแต่เรื่องหนัง อยู่กับผมตูนธนกฤษเช่นเคยนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับรายการอัปเดตรายได้หนัง รายการที่จะหยิบยกเอาภาพยนตร์ที่หลายคนให้ความสนใจอยู่ มารายงานรายได้ให้ทุกคนได้ทราบกันครับ ดังนั้นใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์สไตล์นี้ ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง film twenty ของเราเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ซึ่งก็แน่นอนครับก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อหาของเราในคลิปนี้ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆน้องๆที่น่ารักที่โดเนทมาสนับสนุนการของเรากันก่อนเลยครับสำหรับในคลิปนี้ต้องขอขอบคุณคุณพัสกรครับโดเนทมาเจ็ดบาท คุณเทียนชัยยี่สิบบาท คุณอุดมวิทย์ยี่สิบบาท คุณชาติชายหนึ่งร้อยบาท คุณวันชาติยี่สิบบาท คุณนพดลสามสิบบาท คุณรุติธรรมห้าสิบบาท คุณธนวัฒน์สี่สิบหกบาท คุณอิสวราสามสิบบาท คุณมนตรีหนึ่งร้อยห้าบาท คุณสิทธิโชคสองร้อยหนึ่งบาท คุณพงศธรสิบห้าบาท คุณยงยุทธยี่สิบแปดบาท คุณอเดลสิบบาท คุณชาตรียี่สิบห้าบาท คุณทินนาสิบเก้าบาท คุณวัชรเดชหนึ่งร้อยบาท คุณกวินทิพย์ยี่สิบสองบาท และคุณสุนทรยี่สิบบาท ขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยครับ และสำหรับพี่ๆน้องคนไหนที่อยากจะร่วมสนับสนุนรายการอัปเดตรายได้หนังของเราให้มีต่อๆไปทุกๆสัปดาห์แบบนี้ ก็สามารถโดเนทได้ทางเลขบัญชีที่ขึ้นให้หน้าจอตอนนี้ หรือดูได้จากรายละเอียดที่ผมใส่ไว้ให้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เอาละครับสำหรับในคลิปนี้จะเป็นการอัปเดตรายได้ภาพยนตร์ณวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันยี่สิบสาม ใครที่ชื่นชอบและกำลังเชียร์ภาพยนตร์เรื่องไหนอยู่ ไปลุ้นพร้อมกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ภาพยนตร์เข้าฉายใหม่ประจำสัปดาห์ครับ กับภาพยนตร์เรื่อง Talk to Me ภาพยนตร์แนวฮอเรอร์เหนือธรรมชาติจากค่าย เอ ทเวนตี้โฟร์ โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ใช้ทุนสร้างไป สี่จุดห้า ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สิบ ล้านเหรียญครับ ก็เรื่องนี้ใช้ทุนสร้างไปค่อนข้างต่ำครับ ก็เลยทำให้หนังเนี่ยคุ้มทุนได้ตั้งแต่สัปดาห์แรกที่เข้าฉายเลยครับสำหรับแฟนๆหนังสยองขวัญในบ้านเราครับ เรื่องนี้จะเข้าฉายในไทยวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ครับ อีกหนึ่งเรื่องที่เพิ่งเข้าฉายในสัปดาห์นี้ครับ กับภาพยนตร์เรื่อง Haunted Mansion บ้านชวนเฮี้ยนผีชวนฮา ภาพยนตร์แนว horror comedy ครับ ผลงานเรื่องล่าสุดจากค่ายดิสนีย์ โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ใช้ทุนสร้างไป หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สามสิบสามจุดสาม ล้านเหรียญก็ถือว่าทำรายได้เปิดตัวไปค่อนข้างน้อยครับ สำหรับหนังจากค่ายใหญ่อย่างดิสนีย์ที่ใช้ทุนสร้างไปถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญ ไปต่อกับเรื่องนี้ครับกับ Sisu เฒ่ามหากาฬภาพยนตร์แนวแอคชั่น thriller ผลงานจากค่าย Sony Picture ที่เข้าฉายไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด เมษายนแล้วนะครับ แต่ว่าในประเทศไทยเพิ่งจะเข้าฉายครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้ใช้ทุนสร้างไปเพียงแค่ หกจุดหก ล้านเหรียญเท่านั้น ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สิบสาม ล้านเหรียญ จริงๆหนังก็เข้าฉายมานานแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่ถือว่าคุ้มทุนครับ เรื่องนี้ต้องทำให้ได้ประมาณสัก สิบสี่ สิบห้า ล้านเหรียญครับ ถึงจะพูดได้ว่าคุ้มทุนเต็มปากครับ ไปดูเรื่องนี้กันต่อครับที่ค่อนข้างประสบความสำเร็จเกินคาดเลยทีเดียวกับ Sound of Freedom ภาพยนตร์แนวแอคชั่นผลงานจากค่ายเล็กๆที่มีชื่อว่า Angel Studio ครับ โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกามาตั้งแต่วันที่ สี่ กรกฎาคม ใช้ทุนสร้างไปเพียงแค่ สิบสี่จุดห้า ล้านเหรียญเท่านั้น ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบแปดจุดเก้า ล้านเหรียญเป็นหนังค่ายเล็กทุนต่ำครับที่สามารถทำรายได้แซงหนังฟอร์มยักษ์ไปหลายเรื่องในปีนี้เลยทีเดียวครับ เรื่องนี้ก็เช่นเดียวกันครับกับ Insidious the Red Door วิญญาณตามติดประตูผีผ่าน ภาพยนตร์แนวฮอเรอร์ผลงานจากค่าย Blumhouse และเจมส์วาน ที่อยู่ภายใต้การดูแลของ Sony Picture โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคม ใช้ทุนสร้างไปเพียงแค่ สิบหก ล้านเหรียญครับ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่จุดสาม ล้านเหรียญ โอ้โห เรื่องนี้ได้กำไรไปหลายเท่าเลยทีเดียวครับ ก็อย่างว่าฮะทางถนัดของเจมส์วานเขาล่ะครับ ไปดูเรื่องนี้กันต่อครับกับ Ruby Gillman Teenage Kraken สาวน้อยอสูรทะเล แอนิเมชันแนวแอคชั่นคอมเมดี้ผลงานจากค่าย DreamWorks และ Universal Pictures โดยแอนิเมชันเรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน ใช้ทุนสร้างไป เจ็ดสิบ ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปเพียงแค่ สามสิบแปดจุดสี่ ล้านเหรียญเท่านั้นเองครับ เรื่องนี้เข้าฉายมาหลายสัปดาห์แล้วแต่ก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะคืนทุนครับ ดูแล้วไม่น่าจะรอดเลยครับสำหรับ Ruby Gillman เรื่องนี้ก็ยังคงน่าเป็นห่วงเช่นเดียวกันครับกับ No Hard Feelings สาวแซบแอปมาอ่อย ภาพยนตร์แนวโรแมนติกคอมเมดี้ผลงานการแสดงเรื่องล่าสุดของเจนนิเฟอร์ ลอเรนซ์ โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกามาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนครับ ใช้ทุนสร้างไป สี่สิบห้า ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น แปดสิบสามจุดห้า ล้านเหรียญ เรื่องนี้เนี่ยถ้าคิดเฉพาะต้องแบ่งให้โรงภาพยนตร์ครึ่งหนึ่งก็ต้องทำให้ได้อย่างน้อยประมาณ เก้าสิบ ล้านเหรียญนะครับถึงจะคุ้มทุน ซึ่งรายได้ตอนนี้ก็ไม่ค่อยจะขยับแล้วนะครับ ดูเหมือนว่า โซนี่อาจจะต้องเจ็บตัวไปเล็กน้อยนะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ ส่วนเรื่องนี้ก็ยังต้องลุ้นอยู่ครับกับ Elemental Animation แนวโรแมนติกคอมเมดี้ผลงานจากค่าย Pixar Studio โดย แอนิเมชันเรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน ใช้ทุนสร้างไป สองร้อย ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สาม ร้อยเก้าสิบห้าจุดสอง ล้านเหรียญ เรื่องนี้เฉพาะคิดถ้าแบ่งให้โรงภาพยนตร์ครึ่งหนึ่งก็ต้องทำให้ได้อย่างน้อยประมาณ สี่ร้อย ล้านเหรียญนะครับถึงจะคุ้มทุน ซึ่งตัวเลขตอนนี้ก็ใกล้มากๆแล้วครับ ยังพอมีลุ้นครับ สัปดาห์หน้ามาลุ้นกันอีกทีนึงครับ ไปต่อกันที่แอนิเมชันที่ประสบความสำเร็จมากๆในปีนี้ครับ กับ Spider-Man Across the Spider-Verse ไอ้แมงมุมผงาดข้ามจักรวาลแมงมุม การกลับมาอีกครั้งของ Spider-Man เวอร์ชันแอนิเมชันที่อยู่ภายใต้การดูแลของค่าย Sony Pictures โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ สอง มิถุนายน ใช้ทุนสร้างไป หนึ่งร้อย ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปทั้งสิ้น หกร้อยแปดสิบสองจุดสาม ล้านเหรียญ เรื่องนี้ได้กำไรไปหลายเท่าเลยทีเดียวครับ ยังไงก็ได้ดูภาค สาม แน่ๆอยู่แล้วล่ะครับ ไปดูเรื่องนี้กันต่อครับกับ The Little Mermaid เงือกน้อยผจญภัย ภาพยนตร์แนวมิวสิคลแฟนตาซีผลงานจากค่ายดิสนีย์ โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม ใช้ทุนสร้างไปมากถึง สองร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น ห้าร้อยหกสิบเอ็ดจุดสาม ล้านเหรียญ เรื่องนี้ถ้าคิดเฉพาะต้องแบ่งให้โรงภาพยนตร์ครึ่งหนึ่งก็ถือว่าคุ้มทุนแล้วแล้วก็ได้กำไรไปแล้วเล็กน้อยนะครับ แต่จะได้ไปต่อภาค สอง หรือเปล่าอาจจะต้องไปลุ้นรายได้ทางฝั่งสินค้าและก็ของเล่นดูละครับ แต่สำหรับเรื่องนี้ยังไงก็ไปต่อแน่ๆครับกับ The Super Mario Bros. Movie แอนิเมชันแนวแฟนตาซีผลงานจากค่าย Universal Pictures ที่สร้างขึ้นจากเกมสุดฮิตของค่าย Nintendo โดย Super Mario เข้าฉายในอเมริกาตั้งแต่วันที่ ห้า เมษายนแล้วนะครับ ใช้ทุนสร้างไป หนึ่งร้อย ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบจุดสี่ ล้านเหรียญครับ สัปดาห์ล่าสุดยังเก็บรายได้เพิ่มมาอีกประมาณ สี่ ล้านเหรียญครับ นำโด่งกลายเป็นภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงสุดในปี สองพันยี่สิบสาม ครองตำแหน่งเป็นภาพยนตร์ที่สร้างจากเกมที่ทำรายได้สูงที่สุดในโลก และกลายเป็นภาพยนตร์แอนิเมชันที่ทำรายได้สูงที่สุดเป็นอันดับสองของโลก เป็นรองแค่ Frozen ทู เรื่องเดียวเท่านั้นครับ ไปดูเรื่องนี้กันต่อครับกับ Transformers Rise of the Beasts กำเนิดจักรกลอสูร การกลับมาอีกครั้งของภาพยนตร์แอคชั่นไซไฟจากค่าย Paramount Pictures ที่สร้างขึ้นจากของเล่นสุดฮิตของค่าย Hasbro โดย Transformers ในภาคนี้เข้าฉายในอเมริกาไปตั้งแต่วันที่ เก้า มิถุนายนครับ ใช้ทุนสร้างไป หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าถึงสองร้อย ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สี่ร้อยยี่สิบเก้าจุดเจ็ด ล้านเหรียญ Transformers ถ้าคิดเฉพาะต้องแบ่งให้โรงภาพยนตร์ครึ่งหนึ่งก็เท่ากับว่าตอนนี้หนังได้กำไรไปแล้วนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ยังไม่แน่ใจครับว่ากำไรจะมากพอทำให้แฟรนไชส์นี้ไปต่อหรือเปล่าครับ ส่วนเรื่องนี้ดูแล้วลุ้นยังไงก็ไม่ขึ้นเลยครับกับ The Flash หนังเดี่ยวเรื่องแรกของซูเปอร์ฮีโร่ความเร็วสูงจากค่าย DC ครับ ที่เข้าฉายในอเมริกาไปตั้งแต่วันที่ สิบหก มิถุนายนแล้วครับ โดยภาพยนตร์เรื่องนี้ใช้ทุนสร้างไป สองร้อย ถึง สองร้อยยี่สิบ ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปเพียงแค่ สองร้อย หกสิบแปดจุดหนึ่ง ล้านเหรียญเท่านั้นเองครับเรื่องนี้ถ้าคิดเฉพาะต้องแบ่งให้โรงภาพยนตร์ครึ่งหนึ่งก็ต้องทำให้ได้อย่างน้อยประมาณ สี่ร้อยสี่สิบ ล้านเหรียญเข้าไปแล้วครับถึงจะคุ้มทุนดูแล้วยังไงก็ไม่น่ารอดแล้วครับสำหรับ The Flash เรื่องนี้ก็เช่นเดียวกันครับกับ Indiana Jones and the Dial of Destiny กงล้อแห่งโชคชะตาบทสรุปปิดท้ายของภาพยนตร์แอคชั่นผจญภัยที่เดินทางมายาวนานกว่า สี่สิบสอง ปีครับโดย Indiana Jones ในภาคนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน ใช้ทุนสร้างไป สองร้อยห้าสิบ ถึง สองร้อยเก้าสิบห้า ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สามร้อยห้าสิบห้าจุดเก้า ล้านเหรียญ เรื่องนี้ถ้าคิดเฉพาะต้องแบ่งให้โรงภาพยนตร์ครึ่งหนึ่งก็ต้องทำรายได้ให้ได้อย่างน้อยเกือบเกือบหกร้อยล้านเหรียญเข้าไปแล้วครับ ดูแล้วยังไงก็ไม่น่ารอดครับ เป็นการปิดท้ายตำนาน Indiana Jones ที่อาจจะไม่สวยสักเท่าไหร่ครับ เรื่องนี้ก็ยังคงน่าเป็นห่วงอยู่ครับกับ Mission Impossible Dead Reckoning Part หนึ่ง ล่าพิกัดมรณะ ภาคที่ เจ็ด ของหนังในแฟรนไชส์ Mission Impossible ครับ ซึ่งในภาคนี้ทอมครูซแกก็ยังเล่นเองเสี่ยงตายเองเช่นเคยเลยครับ โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคม ใช้ทุนสร้างไปมากถึง สองร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านเหรียญครับ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สี่ร้อยสี่สิบแปดจุดห้า ล้านเหรียญ เรื่องนี้ถ้าคิดเฉพาะต้องแบ่งให้โรงภาพยนตร์ครึ่งหนึ่งเนี่ยก็ต้องทำให้ได้พอๆกับ Indiana Jones ครับ คือเกือบเกือบหกร้อยล้านเหรียญถึงจะคุ้มทุน ซึ่งดูจากตัวเลขรายได้ตอนนี้ก็ยังคงขาดอยู่พอสมควรครับ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าลองกลับมาลุ้นกันอีกทีครับ ไปต่อกับเรื่องนี้ครับกับ Oppenheimer ภาพยนตร์แนวดราม่าเข้มข้นอิงประวัติศาสตร์ผลงานการกำกับเรื่องล่าสุดของคริสโตเฟอร์โนแลน โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม ใช้ทุนสร้างไป หนึ่งร้อย ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สี่ร้อยจุดสาม ล้านเหรียญ อ่า มันต้องแบบนี้ครับถึงจะไม่เสียชื่อของคริสโตเฟอร์โนแลน เพียงสัปดาห์ที่สองที่เข้าฉายครับ หนังก็สามารถทำกำไรได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ Oppenheimer ว่าแรงแล้วครับ แต่ก็ยังสู้เรื่องนี้ไม่ได้ครับ นั่นก็คือ Barbie ภาพยนตร์แนวแฟนตาซีผลงานจากค่าย Warner Brothers Pictures ที่สร้างขึ้นจากของเล่นสุดฮิตตลอดกาล โดย Barbie เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมครับ ใช้ทุนสร้างไป หนึ่งร้อยยี่สิบแปดถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่จุดห้า ล้านเหรียญ โอ้โห มาแรงมากครับ Barbie นี่เพิ่งเข้าฉายไปเพียงแค่ สอง สัปดาห์เท่านั้นเองครับ รายได้ปาไป เจ็ดร้อย กว่าล้านเหรียญเรียบร้อยแล้วครับ แม่ชักไม่แน่แล้วครับแบบนี้ ดูแล้วเนี่ย ไปไปมามาตำแหน่งภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงที่สุดในปี สองพันยี่สิบสาม อาจจะไม่ได้เป็นของ The Super Mario Bros. Movie ก็ได้นะครับ ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับว่า Barbie จะสามารถรักษาความแรงแบบนี้ไปได้อีกกี่สัปดาห์ครับ กลับมาดูรายได้ภาพยนตร์ไทยบ้านเรากันบ้างครับ เริ่มจากเรื่องนี้ครับกับ ลอง ลีฟ เลิฟ ภาพยนตร์แนวโรแมนติกคอมเมดี้ที่เข้าฉายไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้นประมาณ เจ็ดสิบห้า ล้านบาท ภาพยนตร์เรื่องดับแสงระวี ภาพยนตร์แนวโรแมนติกฮอเรอร์ แอล จี บี ที คิว ที่เข้าฉายไปเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมสำหรับเรื่องนี้สัปดาห์ที่แล้วต้องขออภัยนะครับ คือรายได้ที่รายงานว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ทำรายได้เปิดตัวสุดสัปดาห์แรกไปที่ สิบเอ็ด ล้านบาทเนี่ย จริงๆแล้วเป็นข้อมูลที่ผิดพลาดนะครับ จริงๆในสัปดาห์ที่แล้วเรื่องนี้ทำไปประมาณ เจ็ด ล้านบาทครับ บวกกับสัปดาห์นี้เพิ่มเติมก็ทำให้ปัจจุบันดับแสงระวีมีรายได้รวมอยู่ที่ เก้า ล้านบาทครับ มาดูหนังไทยอีกหนึ่งเรื่องที่เพิ่งเข้าฉายไปสัปดาห์นี้ครับกับภาพยนตร์เรื่องคุณตูบสายดาร์กปิดเมืองกัด ภาพยนตร์แนวคอมเมดี้จากค่ายพระนครฟิล์มครับที่เข้าฉายไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้นประมาณ หนึ่งแสน บาทครับ เอาละครับและนี่ก็คือทั้งหมดของการอัปเดตรายได้ภาพยนตร์ณวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันยี่สิบสาม ใครที่ชื่นชอบและกำลังเชียร์ภาพยนตร์เรื่องไหนอยู่ คอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปนะครับ และสำหรับในคลิปนี้ผมตูนธนกฤษจากช่อง ฟิล์ม ทเวนตี้ ช่องนี้มีแต่เรื่องหนังขอลาไปก่อน ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน ก็กดเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
film twenty ช่องนี้มีแต่เรื่องหนัง